เนี่ยน่ะเหรอหลักฐานเอา
ไม่ได้มีน้ำหนักอะไร
ก่อนหน้า
จริงปะ
เลย
นี้ก็รักกันดีแต่
เนี่ย
ดูท่าจะมันน่าดูมีเงินมหาศาลมาเอี่ยวด้วยเหรอแบบนี้ไม่โปร่งใสนั่นแน่
ว่าตอนนี้ฉันตายอ่ะไม่ได้ใสๆนะ
ในศาลพิพากษามักเต็มไปด้วยเสียงเออาอยู่เสมอ ความหลงไหล เหยียดหยาม ขุ่นเคือง และหวาดกลัว ความรู้สึกที่ระเบิดออกมาจากส่วนลึกของหัวใจ ลอยวนไปรอบตัวผู้คนเหมือนดังหมอกหนาทึบ ไม่เห็นกันเหรอ ฉันจะเอาเวลาที่ไหนไปวางยาพิษกันเล่า
ก็แกเตรียมทุกอย่างไว้แล้วก่อนที่ไฟจะดับไง
โหเสียง แต่ฉันกับเหยื่อคือเพื่อนรักกันเลยนะเว้นแต่พวกแกจะเริ่มเกลียดกันตั้งแต่ห้าปีก่อนนะ
แกนั่นแหละฆาตกรฉันเบื่อจะฟังแล้วเลิกแก้ตัวสักพอได้ไหม
เน่าเฟะถึงข้างใน ทีแกวางแผนชั่วไว้ตั้งแต่แรกเห็นเธอแล้ว
จะเพ้อเจ้อก็ให้มันน้อยๆหน่อยเถอะ
มีคนเคยบอกว่าความยุติธรรมก็เป็นเหมือนดั่งน้ำ น้ำเป็นทั้งต้นกำเนิด และจุดสิ้นสุด ระหว่างภาพที่แสนวุ่นวายในศาลพิพากษากับความมีเหตุผลอันเย็นชาของประมวลกฎหมาย บางอย่างผิดปกติ เหล่าคนที่เกิดมาพร้อมบาปติดตัวเอ๋ย จงออกไปตามหาความจริงที่ถูกฝังไว้มาแสนนานเถิดก่อนที่ทุกอย่างจะจมหายไปกับคลื่น ฉันจะใช้อดีต พิพากษาอนาคต ท้ายที่สุดสายธารแห่งอารมณ์นับไม่ถ้วนจะไหลมารวมกันเป็นหนึ่ง และความโกลาหลจะนำมาซึ่ง ความสงบสุขที่ยั่งยืน
อันนี้พิจารณาคดีเสร็จแล้วเหรอ คุณผู้พิพากษาสูงสุดคงต้องเตือนเอาไว้หน่อยว่าถ้าการพิจารณาคดีสั้นเกินไปเดี๋ยวมันจะดราม่าไม่พอนะ
คุณพูดถูก คุณเฟอริน่า แต่นี่ไม่ใช่ตอนจบหรอก แต่เป็นตอนเริ่มของบางสิ่งที่กำลังมาตั้งหาก